ใส่เสื้อดอยเหรอใส่เสื้อดอยเปล่า ไอ้ตั้งถอดดิ ถอดเสื้อดิ ถอด เร็ว เร็วดิ ถอด
เขาก็บอกว่าเขาปล้นผมบอกปล้นเหรอแล้วเขาได้อะไรไปบ้าง
อืม
บอกไม่ได้อะไรไปได้แต่เสื้อไปไม่คิดว่าจะมีใครมาปล้นเอาเสื้อเฉยๆไง วันที่เกิดเหตุก็คือเราได้ยินเสียงคล้ายๆคนทะเลาะวิวาทกัน เราก็เลยออกมาดูก็เห็นแต่ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ ขับออกไปทางด้านหลังแล้วก็ได้เห็นเด็ก3คนวิ่งมาแล้วก็นึกว่ามีเรื่องกันเราก็เลยลงมาข้างล่างมาดูเพราะเขายืนกันอยู่หน้าบ้าน ยืนมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นขี่ไปแล้วก็เราก็เลยลงมาถามว่ามันเป็นอะไรกันอะไรมีเรื่องอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่าเขาปล้นผมบอกปล้นเหรอแล้วเขาได้อะไรไปบ้าง
อืม
บอกไม่ได้อะไรไปได้แต่เสื้อไป
อืม
เราก็เลยถามว่ารู้จักกันไหมอะไรกันไหมอย่างเงี้ยหรือว่ามีเรื่องกันผมคิดว่าเขามีเรื่องกันเพราะว่าไม่น่าจะปล้นเอาเสื้อ ไม่คิดว่าจะมีใครมาปล้นเอาเสื้อเฉยๆไง
อืม
ผมก็เลยถามว่ารู้จักนะอะไรไหมเขาก็บอกว่า คลับคล้ายคลับคาเหมือนว่าเคยเห็น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกเห็นที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าถ้าไม่แน่ใจว่าตอนเดินไปซื้อขนมที่เซเว่นอ่ะเห็นเขาจอดอยู่หน้าเซเว่น
อืม
จอดรถอยู่หน้าเซเว่นกับเพื่อนเขาผู้หญิง
อ๋อ
อะไรเงี้ย
คือหมายถึงว่าไอ้มอไซค์เนี่ยมันตามมาตั้งแต่เซเว่นนั้นละ
น่าจะอย่างนั้นแหละแต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี้ตอนแรกเข้ามากับผู้หญิงแล้วเขาคงจะกลับไปรับเพื่อนผู้ชายมาอีกคนนึง แล้วก็ตามมาเพราะว่าเขาตามมาเอาเสื้อผมเห็นได้ยิน คำแรกเลยว่าให้ถอดเสื้อ ใส่เสื้อยี่ห้อนี้เหรออะไรเงี้ยมึงถอดเสื้อเลยอะไรเงี้ยจะเอาเสื้ออะไรประมาณนี้แหละครับวันรุ่งขึ้นเขาก็ออกเลยเพราะเขากลัวเห็นเขาว่าเขากลัวกัน
อืม โอ้
กลัวว่าจะมีปัญหาภายหลังอะไรเงี้ยเพราะเขาเลิกงานเขาต้องไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรกินอย่างเงี้ยเขากลัวเขาก็เลยออกเลย
ในพื้นที่นี้เคยมีเหตุชิงทรัพย์ลักษณะนี้ไหม
ลักษณะนี้นะผมว่าไม่ผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหมแต่ว่า ลักเล็กขโมยน้อยมีบ่อย
อืม
พวกขโมยจักรยานเข้าขโมยของในบ้านอย่างเงี้ยมีบ่อยครับ
อืมรู้สึกหวาดหวั่นไหมพอมีเหตุอย่างเงี้ยหน้าบ้านด้วย
ก็ กลัวเหมือนกันครับ
เสื้อที่มันใส่ในตัวมันนี่แหละแล้วมันก็บอกว่ามึงถอดมาแล้วมันก็ชักอีดาบใส่
เออ
ถามว่าเขามีปืนไหมผมไม่ได้มองนะเพราะผมกลัวว่ามีปืนไม่มีแต่มีดอะยาวเป็นเม็ดเลยมันว่าอย่างนั้น
เออ
แล้วมันง้าจะฟันมึงไหมถ้าผมถอดไม่ทันมันก็ฟัน
บอกไว้มากี่คนครับ
สองคน
สองคน
มันว่าอย่างนั้น
มาขี่มอเตอร์ไซค์มา
มันขี่มอไซค์มามันว่างั้นโดดลงมอไซค์มันก็ชักมีดใส่เลย มันว่าอย่างนั้นมึงเคยเข้ามานานหรือยังผมมึงมานี่แหละมันว่าอย่างนี้แล้วเราก็ดูใบประทับตาวันที่เข้าเขาเนาะ เข้าออกของเขาเราก็บอก
แล้วตอนที่เขามาเล่าให้ฟังนี่ป้ารู้ไหมว่าเขาโดดแล้วเขาไปไหนอ่ะ หลังจากเกิดเหตุแล้วเขาไปไหน
ผู้เด็กเหรอ
เออ
มันไม่บอกนะว่าไปไหนมันเรียกแท็กซี่มามันไปเลยอ่ะ
ไปวันไหนครับ
ไปวันนั้นแหละ
อ๋อไปวันนั้นเลย
ใช่แต่ไปกลางคืนมันยังทำงานให้อยู่วันหนึ่งแต่มันก็อีลกอีลนนั่นแหละมันกลัวมันบอกว่า
ก็คือเด็กกลัว
แล้วมันก็เดี๋ยวมันก็มองออกประตูแล้วแล้วก็มองออกแล้วป้าก็บอกว่า มึงกลัวอะไรนักหนาป้าอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวป้าบอกให้ตำรวจให้ป้าอย่าบอกตำรวจนะเดี๋ยวผมโดนส่งกลับ
คือถึงแม้จะไม่มีผู้เสียหายแต่รัฐก็เป็น ผู้เสียหายได้แล้วเดี๋ยวพี่จะตั้งรูปสำนวนเสร็จปั๊บถ้ารู้ตัวก็ขอหมายจับแล้วก็จับแค่นี้ครับ
เออ อย่างนี้ข้อหาเบื้องต้นนะพี่
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็
เป็นชิงทรัพย์
มันชัดเจนอยู่แล้ว
โดยมี
โดยมียานพาหนะ
ยานพาหนะ
โดยมี
อาวุธและยานพาหนะ
อาวุธและใช้ยานพาหนะ
เออ อย่างนี้โทษหนักไหมพี่
ประมาณนี้ เออมันก็
กลางคืนด้วย
คือถ้าข้อหามันหนักแล้วพฤติการมันก็อุกอาจหน่อย แม้ว่าทรัพย์มันจะนิดหน่อยทรัพย์มันอาจจะไม่เยอะแต่ว่าคือพฤติการมันก็อุกอาจ
อืม อุกอาจทีเดียว
ซึ่งมันไม่สมควรนะครับทีนี้ในส่วนผู้เสียหายถ้าเขายังติดตามมายังไม่ได้พี่ก็คงจะต้องเป็นผู้กล่าวหาเองเพราะมันเป็นความผิดต่อรัฐ
อ๋อ อืม ก็
เราสามารถที่จะ ทำได้โดยไม่จำเป็นต้องรอผู้เสียหาย
อย่างนี้คนในซอยก็จะได้สบายใจ
เขาจะได้สบายใจ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ